ดูจะตรงไหมที่สั่ง
ซื้อของออนไลน์มีแต่ความเสี่ยงอะผมส่วนใหญ่ผมก็นั่นแหละ
ใช่เพราะต้องใส่เร็วไง
ซื้อตรง
ขนาด30 นิ้ว
20 วิ
ไอ
30 วินาที
แป๊บนึง วัดก่อน
ตรงไหม
30ประมาณ30
ตรงก้นกระเป๋าตะเข็บหลุดนะคะ มันฉีก ตอนแรกคิดว่าซิปมันคงไม่คงทนน่ะ นี่ลองมารูดดูก้นกระเป๋าตรงติดที่ช่วงกระติดล้ออะค่ะ สาบมันหลุด ทำไงดีคะ
ทำยังไงนะทำไม่เป็นหรอ